กิ้งกิ้งคะ มาช่วยมามีทำกับข้าวแล้ว สวัสดีค่ะโบตันนะคะ วันนี้คุณแม่นะคะก็อยู่กันที่บ้านนะคะ เป็นวันหยุด weekend ของเรานะคะ ก็จะมีทั้งคุณพ่อคุณลูกอยู่กันพร้อมหน้าเลยค่ะ วันนี้นะคะในฐานะแม่บ้านคนหนึ่งนะคะ ก็มี item ที่ดีมากๆสำหรับคุณแม่ยุคใหม่นะคะ นั่นก็คือเครื่องกรองน้ำ Coway รุ่น Gracie สำหรับฟังก์ชันนะคะ ที่ทำให้คุณแม่เนี่ยชอบเครื่องกรองน้ำ Coway รุ่นนี้มากเลยนะคะ นั่นก็คืออุณหภูมินะคะ มีให้เราเลือกใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอุณหภูมิห้อง น้ำเย็นนะคะ น้ำอุ่นน้ำร้อน ซึ่งการใช้ในแต่ละฟังก์ชันเนี่ยง่ายมากเลยนะคะ เพียงใช้ปลายนิ้วสัมผัสเองค่ะ กดเลือกนะคะว่าเราอยากจะชงกาแฟให้สามีชงนมให้ลูก หรือว่าจะชงชาให้ตัวเองนะคะ ก็จะสามารถได้น้ำที่อุณหภูมิตามต้องการ แล้วก็สามารถเลือกปริมาณได้ด้วยอีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะคะสำหรับคุณแม่บ้านที่มีลูกเล็กเด็กแดงอยู่ในบ้านนะคะ เราก็จะเพิ่มปุ่มตรงชายล็อกตรงนี้ขึ้นไปนะคะ กดแช่ไว้นะคะ ก็จะเป็นการล็อกการทำงานของเครื่องทั้งหมดเลย เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับลูกของเราได้ค่ะ นอกจากจะกรองน้ำได้สะอาดแล้วนะคะ ยังมีการเพิ่มถึงความปลอดภัยของน้ำดื่มด้วยนั่นก็คือ การฆ่าเชื้อด้วยแสง ยู วี ตรงนี้นะคะ ทุกครั้งที่เราเปิดน้ำตรงนี้ออกมาเนี่ยก็จะมีการฆ่าเชื้ออีกหนึ่งชั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัวค่ะ และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะนั่นก็คือปุ่มที่เราจะ save เมนูหลักๆ ที่เราใช้เป็นประจำนะคะ ได้ถึง สาม เมนูด้วยกันนะคะ อย่างของโบตันเองเนี่ยก็จะเป็นการ save ชงกาแฟของคุณพ่อนะคะ จะเป็นชงนมให้ลูกแล้วก็ชงชาให้ตัวเองนะคะ สามารถกดหนึ่งครั้ง กดปุ่มเปิดน้ำเราก็จะได้น้ำที่อุณหภูมิที่เราต้องการ แล้วก็ปริมาณที่เราต้องการเพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองค่ะ เราวาดแผ่นเล็กเสร็จไปหลายแผ่นแล้ว เดี๋ยวหมามีว่าเราไปวาดแผ่นใหญ่ตรงนู้นดีไหมคะ
ดีค่ะ
ระบายนานแล้วหญิงหิวยังคะ
เอ็มหิวแล้วค่ะ
หิวแล้วเหรอะคะ
คุณพ่อคุณลูกเริ่มบ่นหิวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวโบตันเข้าครัวไปทำมื้อเที่ยงกันเลยดีกว่าค่ะ มื้อเที่ยงวันนี้นะคะจะเป็นเมนูอะโวคาโดโทสต์นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะจะเป็นขั้นตอนของการล้างผักนะคะ เราก็จะเอาผักทุกอย่างเนี่ยไปล้างในน้ำนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นการเตรียมวัตถุดิบนะคะอะโวคาโดนะคะ อันนี้โบตันจะเลือกที่แบบพร้อมกินนะคะ การที่เราจะได้เนื้ออะโวคาโดที่นุ่มเนียนน่าทานมากขึ้น แล้วตอนที่ปาดลงไปบนขนมปังเนี่ยจะทำให้ปาดง่ายขึ้นนะคะ ก็คือให้ใส่น้ำอุ่นลงไปในชามด้วยนะคะ ตอนที่เราบด เห็นไหมพอเราใส่น้ำลงไปนะคะ มันก็จะได้ความนวลเนียนละมุนอ่าโอเค ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะเรียกน้องมาช่วยทำอาหารกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องทำการล็อกเครื่องนี้ก่อนนะ เพราะว่าเขาทำน้ำร้อนได้นะคะ กดไปที่ปุ่มชายล็อกตรงนี้เลยอ่าขึ้นไฟสีแดงแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะว่าน้องจะมาเผลอกดน้ำร้อนออกมานะ กิ้งกิ้งคะ มาช่วยมามีทำกับข้าวแล้ว ยืนตรงนี้เลยค่ะ ผู้ช่วยคนเก่ง ขึ้นบนนี้เลยค่ะ ยืนบนนี้เลย
น้องขอทำด้วยได้ไหมปาก
ได้ค่ะ เป็นไงคะ สนุกไหมคะทำอาหารวันนี้
ค่ะ
อ่า เอาละค่ะ มื้อเที่ยงของเราก็เสร็จแล้วนะคะอะโวคาโดโทสต์เดี๋ยวเราเรียกดาดามาทานเลยดีกว่าเนาะเรียกดาดามาแล้ว ดาดามาแล้ว มื้อเที่ยงเสร็จแล้วค่ะ
ทำเองเลยเหรอ
โอ้
อือฮึ
โอ
ใคร้ทำคะใครทำ
ยน่าหวานมาก
จริงๆทำเองเลยค่ะ
โอ้โห
ว้าว ว้าวมีมีลูกตามีปากด้วยเหรอ
<laughs>
นะ <laughs>